กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับร้านเรานะครับ มรดกพระเครื่องนะครับ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ อี พี ที่ สี่ร้อยหนึ่ง นะครับ สี่ร้อยหนึ่ง นะครับ ร้านมรดกพระเครื่องส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขพิมพ์หนุมานแบกแท่นนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ครับ เนื้อเก่ามากเลยนะครับพี่ๆ นี่ครับ เนื้อเก่ามากๆเลยนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ เนื้อเนี่ยขึ้นเป็นสีเหลืองทองนะครับ เป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ครับ เป็นรอยจานด้านหลังเนี่ย เป็นรอยจานยันพุทธซ้อนนะครับ พี่ๆนะครับ แล้วก็เป็นยันใบพัดอยู่ด้านบนนะครับ นี่ครับ ด้านล่างเป็นยันอุนะครับ กำกับนะครับ นี่ครับ สีขึ้นเป็นเกล็ดกระดี่แบบนี้เลยครับ เนื้อนะครับ ดูครับ ความเก่านะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ เก่าๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ แปดร้อยบาทนะครับ แปดร้อยบาทนะครับองค์ที่สองนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ พิมพ์ใหญ่ปีศูนย์ห้านะครับ หลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้านะครับ หล่อเดิมๆครับ เป็นดินไทยเดิมๆเลยนะครับ หลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้านะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ รอยโลหะเก่าๆเลยนะครับ ดินไทยเดิมๆเลยนะครับ องค์นี้นี่ครับ ดินไทยเดิมๆนะครับ สวยๆนะครับ เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ ดูครับ ดูครับ เก่าๆเลยนะครับ พี่ๆนะครับ ดูครับ แปดร้อยบาทนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ นะโม นะโมเบาๆหน่อยครับ ต่อมาครับ องค์นี้เป็นแหวนหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับปีหนึ่งเก้านะครับ รุ่นแรกนะครับ นี่ครับ เป็นแหวนรุ่นแรกหลวงปู่ดู่วัดสแกปีหนึ่งเก้านะครับ มีรอยจานนะครับ นี่ครับ แปดร้อยบาทนะครับ แหวนรุ่นแรกหลวงปู่ดู่นะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดรุ่นแรกครับ กระไหล่ทองนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับองค์นี้ นี่ครับดูครับสวยมากนะครับกระไหล่ทองเดิมๆเก่าๆเลยนะครับ เนี่ยครับเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับรับชมได้เลยครับเก่าๆเลยครับพี่ๆดูนะครับ หลวงปู่ทวดบ้านๆเลยนะครับพี่องค์นี้ครับ แปดร้อยบาทครับพี่นะครับ รูปหล่อ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้นะครับสวยมากครับ องค์นี้สวยมากครับ องค์นี้เนื้อ ทองเหลืองผสมขันลงหินนะครับพี่นะครับ เก่ามากครับพี่นะครับแนะนำเลยครับองค์นี้เก่าจัดเลยพี่นะ นี่ครับ ดูครับพี่นะครับหน้าตาคมชัดเลยพี่นะ แล้วดูพี่ดูนี่ เป็นเสี้ยนเลยนะครับพี่นะเป็นเสี้ยนเลยนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อขันลงหินนะครับ นี่ครับ เนื้อเนี่ยเป็นเสี้ยนแบบเขาเรียกว่าเสี้ยนมุ้งเลยนะครับพี่นะ นี่ครับ ดูครับ ตาคมลึกมากเลยครับ ดูครับเป็นเนื้อขันลงหินครับองค์นี้ ดูครับ ดูครับนี่เก่ามากเลยครับพี่ๆ นะครับเก่ามากเลยครับ นี่ครับ นี่ครับมีเขาเรียกว่า มีแร่ด้วยนะครับเนี่ยมีฝังแร่อยู่ด้านบนศีรษะด้วยนะครับ นี่ครับ รอยตะไบเก่าๆเลยครับ ตะไบช่อออกไปแล้วนะครับ ไม่เห็นเดือยช่อนะครับเพราะมีการตะไบออกไปแล้วนะครับ นี่ครับเก่ามากเลยครับพี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ครับงดงามมากครับพี่นะครับเป็นรูปหล่ออันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยครับพี่นะ พี่ๆท่านไหนที่อยากได้ไว้บูชานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ นิยมไม่ลองอ่าเขาเรียกว่าพิมพ์นิยมมือไม่ลองนั่งนะครับเป็นมือชิดแบบนี้เลยนะครับ ถ้ามีมือรองนั่งก็จะมีนิ้วนะครับยื่นยื่นออกมาด้านล่างแบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับสนนราคาอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ ใครชอบใครไหวก็แบ่งปันไปได้นะครับ นะครับเอาที่ไหวนะครับเล่นพระนะครับ ต่อมาครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับ โค้ดนะนะครับ นี่โค้ดนะ คมคมจมูกร้อยเลยครับพี่จมูกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผิวแดงเลยครับพี่ ผิวแดงเดิมสวยๆเลยครับ เหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับนี่ครับ นี่ครับปีหนึ่งแปดนะครับ สวยๆนะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับ เหรียญนี้เก่ามากเลยครับพี่ๆดูนะครับ นี่ครับเก่ามากเลยนะครับ เป็นเหรียญยุคเก่าสมัยโบราณโบราณเลยนะครับพี่ๆนะ นี่ครับ เป็นเหรียญเก่านะครับ เหรียญนี้เรียกว่าเหรียญหลวงพ่อลาวัดโพสีนะครับ เหรียญหลวงพ่อลาวัดโพสีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อลาวัดโพสีนะครับพระอธิการลาวัดโพสี สองสี่หกแปดนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ นี่ครับเหรียญเก่าโบราณเลยครับ เหรียญนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เหรียญหลวงปู่ชูวัดนาคปกนะครับ กระไหล่เงินนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ชูวัดนาคปกกระไหล่เงินนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมโบราณครับเป็นหลังแบบนะครับ นี่ครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังแบบนะครับ เอกลักษณ์รุ่นนี้เลยครับเป็นแบบนี้ครับเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ชูวัดนาคปกนะครับ ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เนื้อเก่ามากครับองค์นี้นะครับ ดูนะครับ นี่ครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์เลยนะครับสำหรับพระเครื่องทุกๆองค์นะครับ นี่ครับ เก่ามากครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้นี่ครับพระเนี่ยเก่าเดิมนะครับ แอ่นนะครับบิดตัวเป็นธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับ แปดร้อยบาทนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับ เหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เหรียญทำน้ำมนต์นะครับทันหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เหรียญทำน้ำมนต์นะครับเป็นเหรียญชุบทองนะครับเดิมๆจากวัดนะครับเลี่ยมกรอบก็เดิมจากวัดแบบนี้เลยครับพี่ นะครับ หนึ่งพันบาทครับเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เหรียญหลวงพ่อดีวัดบ้านยางนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเกจิยุคเก่านะครับสมัยโบราณนะครับ เหรียญหลวงพ่อดีวัดบ้านยางนะครับสองสี่กว่านะครับพี่ นะครับเป็นข้างกระบอกกระไหลเงินนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อดีวัดบ้านยางนะครับเหรียญเก่ามากครับเป็นเหรียญเกจิยุคเก่านะครับ กระไหลเงินนะครับพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสามนะครับ นี่ครับสองสี่ หกสามนะครับ ดูครับ เหรียญหลวงพ่อดีวัดบ้านยางนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมข้างอัดกระบอกนะครับดูครับ นี่ครับ เหรียญคมเดิมนะครับเหรียญเหรียญเก่ามากเลยนะครับ ไว้เป็นที่ระลึกนะครับนี่ครับคำว่าเป็นสมัยสองสี่ หกสามเนี่ยยังไม่มีตัวเลขแปดไทยเลยนะครับ ดูครับด้านข้างเนี่ยอัดกระบอกขอบก็จะปิ้นนะครับปิ้นตั้งนะครับ นี่ปิ้นตั้งขึ้นมาด้านบนนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ นี่ นี่ครับวิธีดูนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อดีวัดบ้านยางนะครับ สองสี่หกสามนะครับ หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อหน้าค่อนข้างที่จะหายากนะครับเนื้อทองแดงนะครับ ส่วนมากเจอเนื้อทองเหลืองนะครับดูครับ เหรียญเนี้ยคมมากครับพี่เหรียญคมชัดมากๆเลยครับ นี่ครับนี่ เหรียญคมชัดมากครับ นี่ครับเหรียญคมชัดมากๆเลยนะครับ ดูครับเส้นจีวงจีวรนะครับดูครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ สวยมากครับเหรียญนี้ครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับหลวงพ่อกวยนะครับรุ่นแรกครับปีศูนย์สามนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้สวยมากครับดูเนื้อนะครับ นี่ครับเนื้อเก่ามากเลยนะครับมีมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ นี่ครับ เก่ามากเลยนะครับ องค์นี้นะครับแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยนะครับ รูปหล่อ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับ นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับองค์นี้เห็นเดือยช่อนะครับ เนื้อเก่ามากครับมีคราบเขม่าความเก่าอยู่เลยนะครับคราบเขม่าเดิมๆนะครับ พระเก็บดีมากครับเป็นพิมพ์นิยมมือรองนั่งนะครับ เห็นไหมครับเนื้อเนี่ยครับเป็นเสี้ยนมุ้งเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นเสี้ยนมุ้งมุ้งเป็นเสี้ยนมุ้งเลยนะครับ นี่ครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับมือรองนั่งนะครับ งดงามมากเลยนะครับ องค์นี้นะครับ สามพัน บาทนะครับองค์นี้นะครับ สามพัน บาทนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้สภาพใช้นะครับ เก่ามากนะครับเนื้อหาเก่ามากเลยครับ นี่ครับเม็ดมวลสารเก่าๆนะครับ เนื้อแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ แปดร้อยบาทนะครับองค์นี้ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับ ดูครับเส้นเกษาคมๆเลยครับดูครับ นี่ครับเส้นเกษาเนี่ยเป็นเม็ดๆเลยนะพี่นะดูครับ นี่ครับแล้วก็มีเส้นแตกที่คางนะครับดูครับ ที่ไหล่ซ้ายนะครับนี่มีเส้นวิ่งขึ้นไปนะครับ ใบหูคมชัดมีเส้นเกษา เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับกระไหล่เงินนะครับ นี่ครับสวยมากครับ นี่ครับไม่ต้องลงกล้องก็เห็นเลยนะครับเป็นเส้นเนี่ยครับ เส้นวิ่งขึ้นไปนะครับเส้นแตกที่คาง ที่บะ ที่เส้นผมเป็นเม็ดเป็นผดนะครับ สวยมากครับเหรียญนี้ครับ นี่ครับ หูเจาะปิ้นนะครับธรรมชาติเลย นี่สวยครับ นี่ครับ เลขศูนย์นะครับมีจุดนะครับ สองหนึ่งเก้านะครับ หวยออกไปเมื่อวานนี้นะใช่ไหมเมื่อวันก่อนเนาะสองหนึ่งเก้าใช่ไหมพี่เก้าห้าหรือหนึ่งเก้านะ นี่ครับ งดงามมากครับเหรียญนี้ ดูครับ มีมิตินะครับพี่นะเหรียญมีมิติเลยพี่นะครับหนึ่งพันสองร้อยครับใครชอบองค์นี้นะจัดไปเลยครับ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับเนื้อแดงมันเทศเลยครับพี่องค์นี้ นี่ครับ เนื้อแดงนะครับเนื้อทองแดงสีมันเทศเลยครับพี่ ครับ มีรอยจานนะครับนี่มีรอยจานนะครับ เก่าๆเลยครับแปดร้อยบาทนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับดูเนื้อนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับเนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ เหรียญหล่อรุ่นสองหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ นี่เหรียญหล่อรุ่นสองนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ รุ่นสองนะครับนี่ครับ เดิมๆเลยครับพี่นะผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ นี่ครับมีการต่อโค้ดเป็นเลขสองแบบนี้นะครับเป็นรุ่นสองนะครับ ครับคราบดินเดิมๆครับเป็นดินฝรั่งนะครับ สวยมากครับ แปดร้อยบาทครับ เหรียญ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ นี่ครับ กระไหล่เงินนะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับพี่นะครับ สวยมากครับ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ คมๆเดิมๆเลยครับ หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ รุ่นแรกครับ นี่ครับ กระไหล่เงินห่วงเชื่อมนะครับ เหรียญเก่ามากเลยครับ สองสี่เจ็ดสามนะครับ รุ่นแรกนะครับหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบนะครับ นี่ครับ เหรียญคมชัดเลยนะครับพี่ๆ หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ พระปิดตาแช่น้ำมนต์ฝังตะกรุดนะครับหลวงปู่โต๊ะแจกกรรมการนะครับ พระนะครับมีรอยลานนะครับพี่นะเนื่องจากนี่ ฝังตะกรุดด้วยนะครับแล้วก็แช่น้ำมนต์ด้วยนะครับนี่พระมีลานมาด้านหลังแบบนี้เลยครับ ตรงนี้นะแปดร้อยบาทนะครับสนใจต่อรองได้นะครับ พระยอดธงนะครับ สำริดเงินนะครับพระยอดธงสำริดเงินเก่าๆเลยครับ นี่ครับ ยอดธงสำริดเงินเก่าๆนะครับแปดร้อยบาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อเฉียบ วัด หนองอ้อนะครับ เหรียญหลวงพ่อเฉียบวัดหนองอ้อนะครับเหรียญเก่ามากครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อม กระไหล่เงินครับ นี่ครับผมชอบมากเลยพี่เหรียญเก่าๆนะเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์เหรียญเก่าเนี่ย สวยๆเลยครับ ปีสองสี่แปดหนึ่งนะครับนี่ครับเหรียญ ข้างกระบอกนะครับนี่ขอบปิ้นมาด้านหลังแบบนี้เลยครับตามขอบนะครับ นี่ครับขอบปิ้นมาด้านหลังนี้เลยครับ นี่ครับสวยมากครับเข้มขลังมากเลยครับหน้าตานะ หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ ต่อมานะครับ เหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับ อุดรธานีนะครับ รุ่นแรกนะครับ ปีศูนย์เก้านะครับ แปดร้อยบาทนะครับเหรียญนี้ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ปีสองสี่เจ็ดหนึ่งนะครับ นี่ครับเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับรุ่นแรกนะครับ หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทบนะครับ หลังหลวงพ่อเขียนนะครับ นี่ครับหลวงพ่อทบหลังพ่อเขียนนะครับ หล่อโบราณนะครับ นี่ครับ นี่เป็นหลวงพ่อเขียนนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ เหรียญหล่อ รูปเต่านะครับ เหรียญหล่อทรงรูปเต่านะครับ สองสี่ห้าแปดนะครับ เหรียญนี้นะครับแปดร้อยบาทนะครับเหรียญรูปเต่านะครับ เหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับ นี่หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาข้างกระบอกนะครับ หลังพระปิดตาพิมพ์บัวหงายนะครับ พิมพ์บัวหงายห่วงเชื่อมนะครับ นี่ครับแปดร้อยบาทนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูเนื้อนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่าๆมีมวลสารเลยครับ นี่ครับวัดระฆังนะครับ เก่ามากเลยนะครับ นี่ครับแปดร้อยบาทนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า หก นะครับ เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ ร้านมรดกพระเครื่องนะครับ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ